วันนี้ผมมาวัดฝุ่น pm สองจุดห้า ตรงนี้กับดรเอสุชาติชวี แต่ว่าวันนี้คุณป้ามาทำอะไร เรามาเจอกันกลางทาง
อ๋อพอดีพอ
ป้า ตรงสะพานลอย
พอดีลงจากรถมาอ้าวประชาธิปัตย์เคยไปร่วมงานกันหลายครั้งค่ะวันนี้มาหาหมอตามนัดปกติค่ะตรวจร่างกายหกเดือนตรวจที
อ่า อ่า อ๋อ อ่า
บางบางบางโรคก็สามเดือนตรวจที
อ๋อ
คือป้องกันสุขภาพไว้ก่อน
ที่โรงพยาบาลอะไรฮะ
ค่ะโรงพยาบาลรามาค่ะ
อ๋อเป็นคนไข้ประจำอยู่ที่นี่
คนไข้ประจำค่ะค่ะ
อ๋อ แล้ว
จริงอายุมากแล้วเราก็มีหลายโรคนะเราต้องขยันดูแลตัวเองด้วยเผื่อได้ไปเลือกตั้งอ่า
อ๋อ โอเค ไม่แล้วคุณป้าอยู่เขตไหนฮะ
เขตพญาไทค่ะ
อ๋อเขตพญาไท
ใครเอ่ยเขตพญาไท
เขตพญาไทตอนนี้เนี่ยเขตมันสับเปลี่ยนใหม่เขตพญาไทเป็นรวมกับเขตดินแดง
ใช่
พรรคประชาธิปัตย์ส่งคุณธนาชีรวินิตเคยเป็นสสเก่าเมื่อปีห้าสี่
ใช่ อ๋อ
อ่าเขาเป็นคือเป็นสสดินแดงพญาไทเก่า ปีห้าสี่
ค่ะ ค่ะ
นะเขามาลงสมัครรับเลือกตั้ง
อ๋อค่ะค่ะ
อ่า ป้าช่วยเลือกเขาหน่อยนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
แต่ยังไม่รู้เบอร์อะไรเขายังไม่สมัคร
ยังไม่ได้เบอร์ใช่ไหมคะ
ใช่เขาจะสมัครวันที่สามเมษายน
ทั่วกรุงเทพเลยใช่ไหมคะ
ทั่วประเทศเลยฮะ
ก็ตอนนี้ได้เบอร์กันแล้วใช่ไหมคะ
ยังไม่ได้สามเมษา
ไม่ สามเมษาถึงได้เบอร์
จึงจะได้เบอร์ใช่
ตกลงเขาประกาศแน่วันไหนคะเนี่ย
เลือกตั้งสิบสี่พฤษภาแต่ไปสมัครเลือกตั้งสสเขตเนี่ยวันที่สามเมษา
สิบสี่
แต่วัน
อ๋อ
รับสมัครสสแบบบัญชีรายชื่อวันที่สี่เมษา
สี่เมษาก็จะได้เบอร์กันกับ
ได้เบอร์เรียบร้อยทั้งสสเขตแต่ละเขตเบอร์ไม่เหมือนกันนะป้าที่วันนี้
ใช่ใช่อ๋อ
อ่าแล้วก็แต่ เลือกบัญชีรายชื่อเนี่ยเบอร์เดียวกันทั้งประเทศ
อ๋อต้องพยายามศึกษาให้ทันกับเหตุการณ์ใช่ไหมคะ
อ่าแต่เดี๋ยวก็เห็นป้ายติดเต็มไปหมดแถวนี้
อ่าค่ะแต่ดูแล้วก็ยังไม่มีเบอร์เกือบทุกพรรคเลย
นะ ยังไม่มียังไม่มีฮะว่าพรรคเบอร์อะไร ผู้สมัครสสเขตเบอร์อะไร
โอเคตอนนี้พรรคครั้งเนี้ย
นะ
หาเสียงไปทำตามนโยบายที่บอกไหมคะ
ทำตามค่ะ
นโยบายที่ประกาศไป
ป้าเนี่ยเนี่ยเรื่อง pm สองจุดห้า เนี่ยเราจะไปออกกฎหมาย อากาศสะอาด
โอเค
ซึ่งมันจะช่วยทำให้อากาศดีขึ้นเพราะทุกวันนี้ เรามีแต่มาตรการทำนู่นทำนี่ทำอะไรต่ออะไร
ค่ะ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 
อ่านะก็ฝากคุณป้าด้วย
ค่ะ ค่ะโอเคค่ะ
นะขอบคุณมากขอบคุณมากครับขอบคุณมากคุณป้า
ค่ะขอบคุณค่ะ